ประโยคที่ว่าเงินไม่มีเนี่ยมันพูดมาตั้งแต่กระจายอำนาจแล้ว เรื่อง การทำให้เกิด ตาข่าย ความปลอดภัยทางสังคมที่ผมใช้คำว่า Social safety net ก็มีความสำคัญ ไอ้ Social safety net มันหมายความว่าคนที่ ไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐ พลาดไปหลุดไป คนกลุ่มนี้ถ้าตกลงมายังมีตะข่ายกันรับไม่ถึงกับกระแทกพื้นอย่างแรง ซึ่งอันนี้มันคืออะไรมันคือชุมชน
แต่โจทย์ยากจริงๆก็คือว่า มันก็เงินมันไม่มีปีหน้าช่องทางหลายๆอย่างแล้วเงินก็ลดลงภาระก็เพิ่มขึ้นเนี่ยท้องถิ่นเองเนี่ยเขาจะต้องเตรียมรับมือเรื่องพวกนี้ยังไง
คือประโยคที่ว่าเงินไม่มีเนี่ยมันพูดมาตั้งแต่กระจายอำนาจแล้ว
จะต้องทำงานแบบไหน
ความจริงเงินก็เพิ่มขึ้น นะครับถ้ามองแฟร์ๆก่อนการกระจายอำนาจปี 44 เนี่ย ท้องถิ่นมีรายได้อยู่สัก 12% ของรายได้รัฐบาล ในปี 64 เนี่ย โครงการของท้องถิ่นเนี่ยอาจจะต้องกลับมาพิจารณาด้วยความละเอียดถี่ถ้วน 1 โครงการที่ไม่จำเป็น โครงการที่ยังรอได้อาจจะต้องชะลอหมด โครงการที่มีความจำเป็นและควร เร่งทำคือโครงการที่ทำให้เกิด การลงทุนภาครัฐ การจ้างงานภาครัฐ นะครับเพราะท้องถิ่นก็เป็นองค์กรของรัฐเพราะว่าวันนี้โดยเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่าในปี หน้าด้วยเนี่ยจนถึงปีหน้าเนี่ย เครื่องจักรกลไกเครื่องจักรทางเศรษฐกิจ จะเหลือเครื่องจักรเดียวที่จะทำให้เรายังทำให้เศรษฐกิจเดินการลงทุนจากต่างประเทศก็อาจจะมีปัญหาเอาแค่ว่าวันนี้นักธุรกิจยังบินเข้ามาไม่ได้นี่ก็จะเป็นปัญหา มันก็จะเหลือเรื่องของ การใช้จ่ายภาครัฐหรือการลงทุนภาครัฐที่ยังเป็นเงินงบประมาณที่พอมีอยู่ที่จะต้องไปกระตุ้น นั่นก็แปลว่าเราต้องทำให้คนในท้องถิ่นเนี่ย มีกิจกรรมธุรกิจที่หมุนเวียน แล้วก็ทำให้เกิด ตัวคูณ นะครับทางเศรษฐกิจนะครับหลายๆรอบแล้วในขณะเดียวกันการพัฒนาหรือการปรับปรุงกระบวนงานของท้องถิ่น ที่จะตอบโจทย์เรื่องดิจิทัลก็กลายเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการทำแผนแม่บทของการเปลี่ยนแปลงท้องถิ่นให้เป็นดิจิทัลเร็วขึ้นผมคิดว่าสำคัญ ในขณะที่พื้นที่ที่เป็นอาจจะเป็นชนบทอยู่นะครับเป็นอบต.เป็นเทศบาลตำบลที่ยังอยู่ในพื้นที่อาจจะเป็น ยังอยู่ในพื้นที่เกษตรอาจจะยังมีความจำเป็นเรื่องดิจิทัลน้อยแล้วก็ในแง่เดียวกันเนี่ยในแง่ของการเข้าถึงของประชาชนหรือในแง่อุปสงค์ของประชาชนในด้านนี้อาจจะยังต่ำในแง่นี้ก็จะเห็นว่า จากโควิดมันก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่าภาคที่ยังดูแลตัวเองอยู่ได้เนี่ยคือภาคเกษตร นะครับนั่นแปลว่าวันนี้ เรื่องความมั่นคงทางอาหาร เรื่อง การทำให้เกิด ตาข่าย ความปลอดภัยทางสังคมที่ผมใช้คำว่า social safety net ก็มีความสำคัญ ไอ้ social safety net มันหมายความว่าคนที่ ไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐ พลาดไปหลุดไป คนกลุ่มนี้ถ้าตกลงมายังมีตาข่ายอันรับไม่ถึงกับกระแทกพื้นอย่างแรง ซึ่งอันนี้มันคืออะไรมันคือชุมชน มันคือภาคเกษตรนะครับ เราอาจจะตกงานหรือว่างงานจาก โรงแรมที่เราเคยทำงานอยู่ในฐานะฝ่ายบริการเนี่ย แล้วก็ยังไม่รับเงินเยียวยาเนี่ยแต่กลับไปอยู่บ้าน ที่เป็น พื้นที่เกษตร อยู่ได้โดยไม่ต้องได้เงินเยียวยา เพราะฉะนั้นท้องถิ่นก็ต้องกลับเข้ามาพูดกันเรื่องของการสร้างพลัง การพัฒนาเรื่องของภาคเกษตรให้เป็น smart farming มากขึ้น ภาคเกษตรที่เข้มแข็งเนี่ยในหลายประเทศเนี่ยมันประสบความสำเร็จผ่านกลไกที่เรียกว่าสหกรณ์ แต่ของเราเนี่ยสหกรณ์เราเนี่ยส่วนใหญ่คือ กู้เงิน สหกรณ์ไม่เคยทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบการสำคัญที่จะเป็นตัวกลางเชื่อมกับภาคเอกชนถูกไหมครับเชื่อมกับภาควิชาการแล้วก็ขยาย
เป็นตัวแทนด้วย
ความรู้ความสามารถชุดนี้ไปสู่มวลสมาชิกซึ่งอันเนี้ยเราจะไปรอภาครัฐคือกระทรวงเนี่ยหรือกรมเนี่ย ผมคิดว่ายาก แต่สหกรณ์ต้องมีวิธีคิดใหม่
จัดการเปิดตลาดให้
จัดการเปิดตลาดให้จัดการค้นหา Product นะครับแล้วก็พัฒนาให้เกิด
หาเทคโนโลยี
value added มากขึ้นทำให้ yield สูงขึ้นนี่คือหน้าที่ใหม่ของสหกรณ์เพราะฉะนั้นการทำงานแบบของกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรอาจจะไม่ใช่ทำตรงไปผ่านเกษตรกรโดยตรงแต่ผ่านสหกรณ์ เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยภาคเกษตรเนี่ยมันถ้าทำจริงๆแล้วก็จะเห็นว่า เรื่องโควต้าก็สำคัญเพราะฉะนั้นการควบคุมผลผลิต มันทำให้ราคากลไกราคาเนี่ยดีขึ้น ซึ่งอันนี้มันทำได้ผ่านสหกรณ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องหน้าใหม่
เรื่องใหม่
เป็นเรื่องใหม่จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องคิดใหม่ นะฮะแล้วก็ องค์กรท้องถิ่นก็สามารถทำได้ นะแล้วก็อันนี้คือท้องถิ่นในภาคชนบทที่น่าจะคิดทำในสิ่งเหล่านี้
อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือ
คือวันนี้ต้องยอมรับว่า ท้องถิ่นเนี่ยพัฒนาไปเยอะ นะครับพัฒนาไปถ้าเทียบกับปีที่เราทำการกระจายอำนาจแรกๆปี 45 46 นะครับ
เขาทำได้
ท้องถิ่นเขา
เป็นกลไกได้
ผมคิดว่าผู้บริหารท้องถิ่นวันนี้ มีศักยภาพมีวิธีคิดมีความคิดก้าวหน้า นะครับมีการเรียนรู้ที่เยอะขึ้นมากข้าราชการก็มากขึ้นมีความพร้อม นะฮะภาพลักษณ์ของท้องถิ่น ก็อาจจะมีบางคนยังมองเป็นมายาคติแบบเดิมว่าท้องถิ่นโกงท้องถิ่นมาเฟียแต่ผมคิดว่าท้องถิ่นดีๆเยอะขึ้น นะครับการยอมรับของสังคมก็สูงขึ้นนะครับผลการสำรวจว่าความพึงพอใจ ของประชาชนต่อการให้บริการท้องถิ่นก็ดีขึ้น คือจริงๆแล้วมันก็เป็นพัฒนาการในทางที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีจุดที่จะทำให้เห็นการ ความโดดเด่นของท้องถิ่น แล้วก็ระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ท้องถิ่นเนี่ยโตช้า นะครับในช่วงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท้องถิ่นหาคานงัดให้เจอ ในการทำงานผมคิดว่า ผมเคยพูดเสมอว่าช่วง หลังคสช.มาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ท้องถิ่นอาจจะได้รับการ ยอมรับน้อย นะครับรัฐบาลและราชการจะเชื่อเรื่องราชการภูมิภาค องค์กรท้องถิ่นก็จะถูกมองในเชิงว่าเป็นหน่วยสนับสนุนไม่ใช่หน่วยหลัก มองเป็นหน่วยที่อาจจะมีปัญหาของตัวเองเป็นการเมือง ก็ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร แต่ผมคิดว่าวันนี้ มันเปลี่ยนนะครับในอดีตคนอาจจะมองไม่ได้ผมก็เคยพูดว่าท้องถิ่นก็เหมือน พืชในบรรยากาศที่ไม่ดีแห้งแล้งเนี่ย พืชก็ต้อง มันก็ต้องฟักตัวอยู่ในสปอร์ถูกไหม ในสปอร์เนี่ยมันก็พัฒนาตัวมัน เมื่อจังหวะที่ดีจังหวะที่มันพร้อมมันก็แตกแล้วมันก็งอกงาม คำถามก็คือว่าวันนี้ท้องถิ่นเนี่ยมันถึงเวลาอย่างผมคิดว่ามันมี2เรื่องนะ1โควิดนี่มันทำให้เห็นว่าบทบาทท้องถิ่นเปลี่ยน มันก็บรรยากาศมันเปลี่ยนว่าท้องถิ่นก็ต้องออกมาแสดงศักยภาพในเชิงที่ตอบโจทย์พื้นที่แล้วก็พัฒนา แล้วอันนี้จะทำให้เห็นว่าท้องถิ่นเนี่ยมีมิติ ไม่ใช่แค่บริการพื้นฐานแต่มันมิติของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจท้องถิ่นที่เรียกว่า local economy นะครับ กับอันที่สองคือ มันสปอร์มันจะต้องแตกแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่าในปีนี้จะมีการเลือกตั้ง ท้องถิ่นซึ่งหยุดมา7 ปี การเลือกตั้งมันจะทำให้เกิดการแข่งขันเชิงความคิด